ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สี่ เจ็ด ห้า จันดะ หมายถึงคนดุ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ความโกรธเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย บุคคลบางคนเป็นผู้มีความอัธยาศัยดี มีความประพฤติดีน่ารัก และดูเหมือนว่าไม่เห็นว่าเขาจะโกรธอะไรเลย แต่ตามความเป็นจริงแล้ว เมื่อยังไม่ใช่พระอนาคามีบุคคล ก็ยังไม่ใช่ผู้ที่ดับความโกรธได้ เมื่อได้เหตุปัจจัย ความโกรธก็เกิดขึ้นเป็นไป มากบ้างน้อยบ้าง ตามการสะสมของแต่ละบุคคล สำหรับบุคคลผู้มีปัญญาย่อมเห็นโทษของความโกรธ ท่านเข้าใจว่าความโกรธเป็นอกุศลธรรมที่พึงละ ไม่ควรพอใจ ไม่ควรยินดีที่จะโกรธต่อไป เพราะเหตุว่าความโกรธแม้เพียงเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เมื่อสะสมให้มีมากขึ้น ก็อาจจะถึงขั้นผูกโกรธ พยาบาท เกลียดชังแค้นเคือง เป็นเหตุให้เกิดการประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ทั้งทางกายหรือทางวาจาในภายหน้าได้ ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่นเลย นำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนเท่านั้น เพื่อความเข้าใจธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสพขอเสนอคำว่า จันตะ หรือจันทะ แปลว่าคนดุ เมื่อกล่าวถึงความเป็นสัตว์บุคคลแล้ว ก็เพราะมีสภาพธรรมะเกิดขึ้นเป็นไปนั่นเอง แม้แต่ที่เรียกว่าคนดุ ก็เพราะเหตุว่ายังดับกิเลสไม่ได้ ยังมีราคะความติดข้องยินดีพอใจ ยังมีโทสะความโกรธความขุ่นเคืองใจ ยังมีโมหะความหลงความไม่รู้ เมื่อได้เหตุปัจจัยกิเลสก็เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ โดยเฉพาะความโกรธ แสดงความโกรธให้ปรากฏ ซึ่งเป็นลักษณะของคนดุ อันมีมูลรากมาจากความไม่รู้ความจริงนั่นเอง พระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย สลายนะ ตวัคจันทสูตร มีข้อความที่แสดงถึงเหตุที่ทำให้เป็นคนดุดังนี้ ดูกละนายคามณี คนบางคนในโลกนี้ยังละราคะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังราคะ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธ คนที่ยังละราคะไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ผู้นั้นจึงนับได้ว่าเป็นคนดุ คนบางคนในโลกนี้ยังละโทสะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละโทสะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธ คนที่ยังละโทสะไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ผู้นั้นจึงนับได้ว่าเป็นคนดุ บางคนในโลกนี้ยังละโมหะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละโมหะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธ คนที่ยังละโมหะไม่ได้ ถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ผู้นั้นจึงนับได้ว่าเป็นคนดุ ดูกระนายคามณี นี่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้คนบางคนในโลกนี้ถึงความนับว่าเป็นคนดุ เป็นคนดุดังนี้ สิ่งที่มีจริงๆเป็นธรรมะ ไม่ว่าจะกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงประเภทใด ล้วนแล้วย่อมไม่พ้นไปจากธรรมะ ทุกขณะของชีวิตคือความเกิดขึ้นเป็นไปของธรรมะเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีเรา แม้แต่ความโกรธก็เป็นธรรมะ เพราะมีจริงๆ เกิดขึ้นจริงๆ ใครๆก็ปฏิเสธไม่ได้ เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ลักษณะของความโกรธคือความขุ่นเคือง ดุร้าย กระสับกระส่ายไม่สงบ เกิดขึ้นเมื่อใดไม่สบายใจเมื่อนั้น เนื่องจากเวทนาหรือความรู้สึก ที่เกิดร่วมกับความโกรธมีเพียงหนึ่งเดียวคือโทมนัสเวทนาเท่านั้น ซึ่งถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ว่าความโกรธเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ปกติในชีวิตประจำวันแต่ละบุคคลล้วนมีกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิต มากด้วยกันทั้งนั้น ทั้งราคะหรือโลภะ ความติดข้องยินดีพอใจ โทสะหรือความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ ความไม่พอใจ โมหะหรือความหลง ความไม่รู้เป็นต้น แต่ถ้าถึงกับมีการล่วงออกมาเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ ประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนั้น ขณะนั้นแสดงให้เห็นถึงกำลังของกิเลสว่ามีมากอย่างยิ่ง ขณะที่ประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ก็ชื่อว่าประทุษร้ายเบียดเบียนตนเองด้วย เพราะอกุศลเกิดขึ้นเป็นโทษกับตนเอง และยังเป็นเหตุให้ตนเองได้รับผลที่ไม่ดีในภายหน้าอีกด้วย มีการเกิดในอบายภูมิเป็นต้น โดยไม่มีใครทำให้เลย ความโกรธความไม่พอใจความขุ่นเคืองใจเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง ว่าโดยสภาพธรรมะแล้วคือโทสะเจตสิก หมายถึงสภาพธรรมที่เกิดประกอบพร้อมกับจิตคือโทสะ เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะตราบใดที่ยังไม่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ถึงความเป็นพระอนาคามีบุคคล ย่อมมีความโกรธเป็นธรรมดา มากบ้างน้อยบ้าง ตามการสะสมของแต่ละบุคคล เมื่อเกิดความโกรธแสดงความโกรธให้ปรากฏนั่นแหละความเป็นคนดุย่อมปรากฏชัดเจน ซึ่งจากปกติที่ยังไม่โกรธก็ดูดีดูเรียบร้อย แต่พอโกรธขึ้นมาก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจา นี่ก็คือธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ความโกรธเป็นสภาพธรรมะที่หยาบกระด้างดุร้ายและมีหลายระดับด้วย ความโกรธอย่างอ่อนๆในชีวิตประจำวันเช่น ความหงุดหงิดความขุ่นเคืองใจรำคาญใจ แต่ถ้าหากความโกรธมีกำลังรุนแรงมาก อาจถึงขั้นประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นหรือฆ่าผู้อื่นก็ได้ นี่คือความเป็นจริงของอกุศลธรรมซึ่งมีแต่โทษเท่านั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ใครๆทั้งสิ้น ข้อที่ควรจะได้พิจารณาเป็นอย่างยิ่งคือ สาเหตุที่แท้จริงของความโกรธความขุ่นเคืองใจ ไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ใช่บุคคล แต่เป็นเพราะการสะสมความโกรธของตนเอง ซึ่งสะสมมาอย่างเนิ่นนานในสังสารวัฏ อันมีมูลรากมาจากความไม่รู้ ความโกรธไม่ใช่ตัวตนแต่เป็นสภาพธรรมที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย เมื่อกระทบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจและหงุดหงิด ไม่พอใจโกรธขุ่นเคืองใจ ขณะนั้นทราบได้ว่าจะต้องเป็นอุปนิสัยที่ตนเองได้สะสมมา จึงทำให้มีความไม่พอใจโกรธขุ่นเคืองใจอยู่บ่อยๆ มากกว่าผู้ที่อดทน และในเมื่อเป็นอกุศลของตนเอง ตนเองเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้รับโทษจากอกุศลของตนเอง คนอื่นจะทำโทษให้แก่เราไม่ได้เลยนอกจากอกุศลของตนเองเท่านั้น การที่จะค่อยๆละคลายความโกรธ ค่อยๆขัดเกลาความเป็นคนดุได้ก็ต้องอาศัยการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจจริงๆเป็นปัญญาของตนเอง กุศลธรรมทั้งหลายก็จะค่อยๆเจริญขึ้น คล้อยตามปัญญา ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะค่อยๆละคลายอกุศล และเมื่ออบรมเจริญปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏ ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริงขึ้น ความโกรธความขุ่นเคืองใจก็จะค่อยๆลดน้อยลง แต่ว่ายังไม่ได้ดับอย่างเด็ดขาดจนกว่าจะถึงความเป็นพระอนาคามีบุคคล ซึ่งจะเห็นตามความเป็นจริงได้ว่า กิเลสที่มีมาก นั้นต้องอาศัยปัญญาเท่านั้นจึงจะดับได้ ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม ก็จะเป็นเหตุให้สะสมกิเลสประการต่างๆเป็นอุปนิสัยที่ไม่ดีหนาแน่นขึ้น จนยากที่จะขัดเกลาและคลายได้ ดังนั้นการที่จะมีพระธรรมเป็นที่พึ่งได้นั้น จึงต้องฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง พระธรรมแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นคำจริง เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูล ไม่มีคำเท็จ ไม่มีคำหลอกลวง ไม่มีคำหวังร้ายจากทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ซึ่งควรค่าแก่การฟังการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งจะเป็นไปเพื่อขัดเกลาและคลายกิเลส ค่อยๆเกื้อกูลจากความเป็นคนดุ ให้เป็นคนสงบเสงี่ยมขึ้นตามกำลังของปัญญา เป็นประโยชน์เกื้อกูลโดยตลอด จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ จันฑะ แปลว่าคนดุ ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก